สวัสดีครับพี่น้อง อ้าว มาบรรยากาศเช้าๆ พี่น้องมื้อนี้ ได้เมนูต้มกุ้งพี่น้อง <laughs> ต้มกุ้งใส่กับปลาคอใหญ่ สูตรผสมผสาน นี่ปลาคอใหญ่ หัวปลาคอใหญ่พี่น้อง นี่ โอ้โห กินหัวกับไส้มันแน่นอน เอา แซ่บๆ กันเลยพี่น้อง ก่อนที่ชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ใส่กับข้าวเจ้าเลยพี่น้อง มื้อนี้ใส่ข้าวสวย แซ่บๆ เบิ่ง เช้าๆ พี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ นึ่งข้าวบ่ทัน โอ้ เสียงคือดังแท้น้อ มุซ่า เบิ่ง ไส้มัน เนี่ย ไปไสล่ะ พี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน ต้มปลาคอใหญ่ เฮ้ย เนื้อมัน คักพี่น้อง เตรียมตัวไปเฮ็ดงานพี่น้อง <coughs> บรรยากาศเช้าๆ เสียงอาจสิดังนิดหน่อย ปลาคอใหญ่พี่น้อง เจอหัวกับไส้มันเกิน แต่เนื้อพี่น้อง โอ้ย จุแจ่วเลย ซดน้ำฮ้อนๆ ใหม่ๆ แกะกุ้งตัวใหญ่เบิ่งพี่น้อง แซ่บบ่ เอ้ย หัวมัน มันจดๆ เลย เข้าท่าตัวละกุ้งพี่น้อง ตัวใหญ่ โอ้ หัว มีแต่น้ำมัน มันแห้งพี่น้อง กุ้ง โอ้ เต็มคำครับ ทั้งกุ้งทั้งปลา หมางหัวมึง นี่ แซ่บพี่น้อง โอ้ ยามมื้อเช้า บรรยากาศเร่งด่วนเนาะ ชั่วโมงเร่งด่วนพี่น้อง เอ้า ฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้ ต้มปลาคอใหญ่ ใส่กุ้งแม่น้ำพร้อม <coughs> แซ่บๆ กับแจ่ว กว่าปลาเลยพี่น้อง เอ้ย กินประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อาหารเช้าๆ เอา ฝากพี่ตอนน้องไว้ มักกะกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับ เสียงอาจสิดังแหน่หน่อยพี่น้อง ชั่วโมงเร่งด่วน กำลัง 8 โมงพอดี เอา มื้อนี้ขอตัวอำลาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าพี่น้อง สวัสดีครับ